ความจำเต็มไม่ต้องลดนี่ เข้าไปในแอปนี้เลย แอปฟ้าๆเนี่ย เป็นแอปฟรีด้วยนะ และความจำ
นี่เป็นไก่ป่า ลูกป่าผสม ครับ พอมันเป็นไก่ป่าร้อย แม่เป็นไก่ต่อก็เป็นลูกผสมครับนี่ตัวแม่นี่คือตัวแม่ตัวนี้ตัวงามครับหางบานครับ คล้ายๆกับหัวปลีกล้วยครับ นี่ครับตัวแม่ครับ ลักษณะของ ไก่ตัวผสมตัวแม่ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็สิคล้ายไก่ป่าครับ สิคล้ายไก่ป่าเลยก็ ว่าได้ครับ เบิ่งบ่ออกระหว่างไก่ป่ากับไก่ลูกผสมแต่เป็นลูกผสมน้ำหนึ่งกับไก่ป่าแท้ ไก่ป่าร้อยตัวแม่กับไก่ป่าลูกผสมน้ำหนึ่งเนี่ยสิแยกบ่ออกเลยครับแต่จับอยู่ในคอกเดียวกันครับ นี่ก็คือกันครับเป็นตัวผู้ครับพอมันเป็นไก่ป่าลอยแม่เป็นไก่ต่อครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ แต่ส่วนตัวนั้นคือหูขาวตัวนี้เสียงดีครับผมเสียงดีเสียงเพราะครับเสียงป่าครับแต่ว่าบ่ขันง่ายๆครับเพราะว่ามีปักจบลอยคุ้มอยู่ครับ ก็ไล่เตะปานใดก็บินหนีครับเพราะว่าไก่ป่ากับไก่ป่ามันไล่เตะกันทันกันครับ แต่ถ้าเป็นไก่ต่อกับไก่ป่านี่ไก่ต่อสิบินสู้ไก่ป่าบ่ได้ครับ นี่จะเป็นลูกผสมหมดครับ ลูกผสมครับตัวนี้หูขาวครับหูขาวครับ หูขาวครับ แม่มันเป็นแม่หูขาวครับ แต่ ไก่ป่าลอยตัวผู้น่ะเป็นหูแดงครับโซนอีสาน เหนืออีสานด้านบนนี่ครับทางนายูงทาง น้ำโสมทางปากชมทางพีครับในโซนทางพีทาง สังคมทางนี้ไก่ป่าสิหูแดงครับ เราที่ผม อยู่โซนนั้นสิหูแดงครับ หูขาวสิบ่ค่อยมีครับแต่เห็นหูแดงหลายหลายโตแล้วครับหูแดงหลายโตแล้ว โซนนี้สิหูแดงครับ ทางน้ำโสมนายูง ปงไผ่เนี่ยนาคำใหญ่ที่ผม ไป เพาะพันธุ์มาครับ แต่ว่าไก่ป่าร้อยนะผมจับบ่ได้เพราะเทื่อครับแต่ว่าผมก็เอาไก่แม่แหละครับไปหล่อไปผสมเอาไปทิ้งไว้ไก่ป่าร้อยมันก็มาลงมาทับครับ ลงมาทับก็ได้ลูกได้หลานมันมาประมาณนี้แหละครับ แต่ถามว่าผม จับไก่ป่า ร้อยแท้ๆนั่นเคยได้บ่บ่เคยครับ บ่เคยครับแล้วก็เคยเห็นแวบๆครับเคยเห็นแบบจริงๆประมาณสัก ถึง10นาทีบ่เคยครับ เคยเห็นแวบๆเพราะว่ากลางค่ำกลางคืนนี่ส่องพ้อแล้วก็มันลงมาทับไก่ป่าแล้วมันก็คุ้นมันลงมาทับไก่ต่อก็เห็นอยู่ครับเห็นแวบๆก็ต้องลี้อยู่ในเต็นท์ครับ ลี้อยู่ในเต็นท์ส่องเบิ่งก็เห็นครับ หลังจากนั้นก็บ่เห็นแล้วครับ ที่ได้นี่คือผมไปกรีดยางครับแล้วก็ทิ้งตัวแม่ไว้ ในสวนยางในเถียงครับ ก็ผมก็มาอยู่บ้านก็ไก่ป่ามันก็ บ่เห็นคนมันก็ลงมาทับไก่ต่อครับ นี่ครับ ในโซนนี้ครับ นี่คือตัวนี้ตัวสวยครับตัวงามครับ จะไปส่งไดโนครับระหว่างตัวนี้กับ ตัวนั้นก็บ่คือกัน ทรงแต่ละอย่างบ่คือกันครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับหางครับหางครับ ลักษณะหางครับ ถามว่าแบ่งบ่แบ่งครับ แต่ว่าจับยากครับ ก็ จับยากปานใดก็พยายามเพาะพันธุ์ให้เป็น น้ำสองอยู่ครับน้ำสองอยู่ก็เริ่มจะประสบผลสำเร็จอยู่แต่ก็ จะจำหน่ายไปให้ทางบ่าวไทยทางนายูงเพิ่นครับบ่าวไทยทางนายูงทางเพิ่น ได้ไปประมาณ3คอกผมก็ จำหน่ายไป3คอกในราคาพิเศษครับพิเศษครับ ในโซนนั้นมันก็จะมีไก่ต่อลูกไก่ต่อติดไปนำครับ ส่วนที่เหลือนี่อาจจะเป็นลูกไก่ป่าน้ำหนึ่งหมดทั้งตัวผู้ทั้งตัวแม่ครับที่ผมมา คัดไว้ครับ เพราะว่าถ้าเอาไก่ต่อไว้หมดก็ซุมนี้ก็สิบ่กล้าหยังครับผมสิเข้าป่าหมดครับเพราะว่ามันสิสู้ไก่ต่อบ่ได้ครับมันย้านไก่ต่อครับ นี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้ตัวงามครับ ของเก่าก็ตัวนี้สิคุมจ่าฝูงกลุ่มนี้อยู่ครับที่เห็นอยู่ตัวนี้แยกออกมา3กลุ่มแล้วครับ แยกออกมา3กลุ่มแล้วเพราะมันตัวผู้หลายครับ รุ่นเดียวกันครับ มีกลุ่มบักจำปล่อยแล้วกลุ่มหูขาว บักจอบหลอยต้องหูแดงบักมาตัวนี้หูขาว ระหว่างหูขาวกับหูแดงเนี่ยก็บ่ถูกกันอยู่แล้วครับเพราะมันคนละโซนครับ มันคนละพันธุ์ครับ ตัวนี้ก็บ่ฮู้หูแดงหรือว่าหูขาวมันใหญ่ขึ้นมาก็มันก็สิไล่เตะกันอีกแหละครับ เนี่ยตัวเนี้ย นี่ก็ตัวนี้ให้เบิ่ง ตัวนี้ นี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็ เข้าป่าก็ หลายมื้อถึงจะกลับมาก็มีอยู่ในโซนแถวสันติสุขทางผาแซง ในโซนนี้แหละครับทางผาแซงทางสันติสุขเกินแถวนู้นก็รอยต่อระหว่าง ท่าโสมผาแซงสันติสุขก็อยู่โซนนี้ครับ ก็บอกต่อครับว่าบ่แม่นไก่ป่าแท้เด้อมันเป็นไก่ป่าเลี้ยงไก่ป่าผมปล่อยครับ ไก่ป่าพันธุ์ผสมบ่แม่นเป็นไก่ป่าแท้เป็นไก่ป่าพันธุ์ผสม เลี้ยงเพาะพันธุ์ครับ อันนี้ครับ เลี้ยงเพาะพันธุ์แต่ท่านใดเห็นแต่ท่านใดแถวๆนี้เห็นเขาชมอยู่ก็อย่าไปยิงหยังเด้อครับ ปล่อยเพาะพันธุ์ครับ แต่เริ่มหลายแล้วครับเริ่มหลายแล้วครับรุ่นนี้แตกออกไปหลายแล้วครับยังบ่เข้ามาก็หลายโตครับ บ่ฮู้ว่าสิ ฟักไข่ออกมาเป็นตัวลูกก็สิ บ่แน่อาจสิบ่พาเข้าบ้านหรือว่าพาไปในป่าเลยก็มีครับ ก็บ่มั่นใจปานใดครับแต่ก็ต่อปีหน้าแถวนี้มีหมดครับเพราะว่าผมมาอยู่แรกแถวนี้ แถวผาแซงแถวสันติสุข แถวท่าโสมน้ำโสมนี่บ่ค่อยมีไก่ป่าครับ ต่อไปก็สิมีไก่ป่าบินให้เห็นแล้วก็ขันให้เห็นครับ ก็กราบขอบคุณหลายๆที่ท่านเข้ามาชม ถ้าท่านผู้ชมใหม่ก็ติดตามผมให้เด้อกด Subscribe กดไลค์ให้ ผมแหน่ครับกดติดตามให้ผมแหน่ครับกราบขอบคุณหลายๆครับ